สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ อาทิตย์ถึงวันเสาร์ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ว่าดวงชะตาของแต่ละวันจะเป็นยังไงในสัปดาห์นี้นะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายนะคะ ก็ขอให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ เรามาเริ่มวันแรกคือวันอาทิตย์เลยค่ะ การงานของคนวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคมากมายเลยนะคะ ทั้งเพื่อนร่วมงานเอ่ยเจ้านายเอ่ยนะคะทำให้คนวันอาทิตย์เนี่ย ในสัปดาห์นี้ไม่มีความสุขในที่ทำงานเลยนะคะ ส่วนการเงินนะคะ ให้ระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยเป็นพิเศษเลย เพราะว่า นะคะ มีเรื่องอ่าให้ต้องจับจ่ายใช้สอยเยอะเยอะมากๆนะคะ ระวังทรัพย์สินถูกขโมยด้วยนะคะ ส่วน สุขภาพนะคะ ในสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันอาทิตย์อยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ การงานแย่ การเงินแย่ แล้วก็สุขภาพโอเคอยู่นะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์ที่ วันที่หนึ่งถึงเจ็ดกุมภาพันธ์ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ การทำงานของคนวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีความสุขในที่ทำงานนะคะ การงานราบรื่น แล้วก็ไม่มีอุปสรรคอะไรนะ ทำให้คนวันจันทร์ในสัปดาห์นี้มีความสุขกับที่ทำงานมากๆนะคะ ส่วนการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยเป็นอย่างดีเลยนะคะ ส่วนสุขภาพก็ถือว่าสุขภาพกายและจิตดีนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ การงานการเงินแล้วก็สุขภาพอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ การงานของคนวันอังคารในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะแย่เลยนะคะ บั่นทอนสุขภาพกายแล้วก็จิต มากๆนะคะ ก็สู้ๆนะคะ ส่วนการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนสุขภาพก็ถือว่าสุขภาพดี ในดวงชะตาของคนวันอังคารในสัปดาห์นี้นะคะ หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ เป็นห่วงเรื่องการทำงานของคนวันอังคารนะคะ ก็ให้มีสติรับมือนะคะ ก็สู้ๆนะคะ ทุกอย่างมีทางออกแล้วก็แก้ไขได้นะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ในสัปดาห์นี้การงานการเงินของคนวันพุธอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ การงานก็ดีการเงินก็ดีนะคะ ส่วนสุขภาพนะคะสำหรับคนวันพุธนะคะ ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ คนที่เกิดวันพุธนะคะ ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ก็เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ การทำงานของคนวันพฤหัสในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยนะคะ ทั้งลูกทั้งเจ้านายเพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆนะคะทำให้ ภาวะเครียดมีปัญหาเลยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ ส่วนสุขภาพก็ไม่มีอะไรน่าวิตกกังวลนะคะ แต่ว่าเป็นห่วงเรื่องการทำงานของคนวันพฤหัสนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ จะมีเรื่องให้ต้องวิตกกังวลหรือว่ามีปัญหาเข้ามาในที่ทำงานให้คนวันพฤหัสเนี่ยปวดหัวแล้วก็ไม่มีความสุขในที่ทำงานเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะทำนายดวงชะตาในวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ทำนายคร่าวๆค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ การงานของคนวันศุกร์ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะคะ ให้ต้องแก้ไขต้อง ต้องมีเรื่องให้วิตกกังวลในที่ทำงานเยอะพอสมควรเลยนะคะ ส่วนการเงินของคนวันศุกร์มีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ ส่วนสุขภาพให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะ ดวงชะตาของคนวันศุกร์ในสัปดาห์ที่ วันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ การงานค่อนข้างที่จะมีปัญหาแล้วก็แย่เลยนะคะ ส่วน สุขภาพนี้ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ วันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาทำนายวันเสาร์กันนะคะ ดวงชะตาการงานของคนวันเสาร์ในสัปดาห์นี้นะคะ มีเรื่องให้ต้องวิตกกังวลนะคะ ทะเลาะเบาะแว้งในที่ทำงานนะคะ ค่อนข้างที่จะหนักเลยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนการเงินของคนวันเสาร์นะคะ ไม่ได้ดั่งใจเลยนะคะ ไม่ คือมันมีอะไร ที่ต้องใช้จ่ายแบบเยอะเกินกำลังของคนวันเสาร์เลยในสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนสุขภาพกายและจิตถือว่าสู้ได้ทุกปัญหานะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ สุขภาพนะ การงานแย่การเงินก็แย่นะคะ ในวันเสาร์ในดวงชะตาของคนวันเสาร์ในวันที่หนึ่ง หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ก็ถือว่าเป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ ครบทั้ง เจ็ด วันแล้วนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ